ระวังบินครับเราไม่ได้เปิด live ขายโอเคค่ะเพราะว่าก็ทำไม่เป็นอะเข้าใจป่ะเพราะว่า พูดตรงๆภาพวาดเพิ่งมาทำตอกตอกได้ประมาณ สามเดือนมั้ง เข้าใจปะ เพราะว่ายังไม่ค่อยรู้อะไรมากคือ live เป็นกด พี เค เป็นแล้วก็ตัดคลิปลงเป็น ดูว่าใครแท็กมาบ้างได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำสติกเกอร์ สติกเกอร์อย่างเงี้ยได้อืม เข้าใจปะก็ เดี๋ยวศึกษาไปเรื่อยๆ แน็กมา train งานด่วนเอาจริงๆอ่ะคือ อย่าเอะให้พี่แน็กสอนคือเรียกว่าไงก็พี่แน็กเขาก็มีงานของเขาคือภาพวาดเป็นผู้หญิงที่ ไม่ได้ต้องการพึ่งผู้ชายอ่ะ คือถ้าตัวเองทำอะไรได้ก็อยากจะทำ ทำเอง อะไรสองคืนอะไร สองคืนป่ะนะ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ ก็ คือภาพวาดอะไรจำไม่ได้โอเคป้าเปลี่ยนเรื่องพอ เป็นเรื่องเป็นเรื่องแอดมิน <laughs> แอดมินอยากค้างนาน <laughs> เอาลงเอาลง <laughs> แอดมินรู้งานนิดนึง ขอร้อง <laughs> โอ๊ย เบื่อ คือเอาเป็นว่าไม่ต้องจิ้นละจบเรือล่มไปจบปิด live เข้าใจปะ <laughs> พอละ พอปล่อยปล่อยให้คนอื่นเขาจิ้นไปเราไม่ต้องละพอ <laughs> อ่ะแก้ให้ภาพว่าสั่งมาตอนพี่แน็ก live อ่า ถูกถูกถูก งั้นโดดแล้วนะ โดด ไปด้วยกันได้แหละ <laughs> ก็ โอ๊ยเหนื่อยว่ะชีวิตอะทำไมอะทุกวันเนี้ย อ่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้ภาพวาดขอโทษด้วยละกันไอ้เรื่องที่ภาพวาดหยอกหยอกเยอะอะ อยากจะมาขอโทษด้วยอัดอัดลงหน่อยอยากจะมาขอโทษทุกด้อมนะคะอันนี้ภาพวาดขอโทษแบบใจจริงนะ คือด้วยความที่ภาพวาด พอภาพวาดเป็นภาพวาดเนี่ยแหละบางทีเป็นตัวเองมากเกิน ก็เลยแบบว่า เอาโดนปิดกั้น ก็ขอโทษทุกด้อมด้วยนะคะ ก็เรียกว่าไงดี เหนื่อยอ่ะ เฮ้ย เล่มเยอะไปหน่อยอาจจะดู ไม่น่ารักไม่เข้าตาใครก็ต้องขอโทษด้วย เอาเป็นว่า หลายๆอย่างวันหนึ่งจะกระจ่าง ไม่ว่าจะออกมาดีหรือออกไม่ดี ก่อนหน้านี้หยอกเยอะไปหน่อย อ่าอันนี้เล่นเยอะไปหน่อย อาจจะออกตัวแรงเกินเพราะเราติดเล่นไง แล้วไอ้คลิปคลิปที่เอาไปลงอ่ะ มันมีแต่เล่นๆไงมันไม่มีมุมจริงจังเลย มันก็ทุกอย่างมันต้องอยู่ในความพอดีอ่ะเข้าใจไหมเพราะว่าอาจจะแบบเล่นเยอะไปนิดนึง คือ เวลา live อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้แบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าภาพวาดว่าคนส่วนมากอ่ะน่าจะต้องเครียด แล้วทุกคนหันมาเล่นตอกๆกันเพราะมันเครียดชีวิตอ่ะ ก็เลยแบบ ถ้าภาพวาดทำให้ใครมีความสุขได้อ่ะ ก็อยากจะผลิตผลงานเยอะๆเพราะว่า เข้าใจปะชีวิตอย่าเพิ่งไปรีบเครียดเลย ไม่โดนตาใครแต่ได้ใจด้อมเต็มๆก็ขอบคุณนะคะคือได้ใจด้อมอ่ะมันก็ถูกแต่เราก็ต้องอยู่ในขอบเขตอ่ะเล่นเยอะไปหน่อยอันนี้ขอโทษ ก็ นั่นแหละค่ะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ ฝากไว้สุดท้ายจะพูดอีกรอบ อย่า อย่ากดดันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย คือ อืม ถ้าเรารักใครชอบใครปล่อยให้เขาเป็น ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตาม อุ๊ ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตาม เขาตัดสินใจ อันนี้ภาพวาดพูดในมุมที่แบบ สุดท้ายแล้วพี่แน็กจะชอบใคร อ่ะ ไม่เกี่ยวภาพวาดนะ พี่แน็กจะชอบใคร หรืออะไรกับใครอ่ะ ก็ เรียกว่าไงอ่ะ ไอ้นี่พี่แน็กไปเหอะ คือในอนาคตภาพวาดก็จะ ถ้าพี่พี่แน็กไปชอบใครอะไรเงี้ย ถ้าไม่ใช่ภาพวาดหรืออะไรเงี้ย เพราะเราเป็นแค่คู่จิ้นกัน ภาพวาดก็จะ อ๋อโอเค แบบสนับสนุน คือไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะ เรามีพูดสุดท้ายละ เรามีเป้าหมายเดียวกันคือ เอ่อ หวังดีกับพี่แน็ก ใช้คำนี้เลย รักไหม ไม่รู้ ชอบไหม ไม่ทราบ แต่ มีเป้าหมายเดียวกันก็คือ เออ นั่นแหละ ว่า เข้าใจปะ ไม่ต้องคาดหวังว่าในอนาคตจะเป็นยังไง แบบ ให้มันเป็นไปนี่ ไม่ต้องเร่งเครื่อง เพราะฉันเร่งไปเร่งเครื่องไปเยอะละ <laughs> ตอนนี้ก็ทำอะไรให้มันแบบ ธรรมชาติ ธรรมชาติ ชอบเขาแหละ ยังไม่ได้พูดนะคะ ยังไม่ได้พูดนะคะ ยังไม่ได้พูดเลยนะ ตั้งแต่นี่มายังไม่ได้พูดเลยนะว่าชอบ <laughs> แกล้งแกล้ง เพราะว่าติดเล่นอะ ติดเล่นนิดนึง เข้าใจว่า ปล่อยไปตามธรรมชาติครับ ให้ใจมันพาไปหยอกหยอก อืม เก่งเก่ง แซวเก่ง เฮ้ยแล้วค่ะลืมเหรอ เพราะว่ากำลังพูดวนใช่ปะ คุณพี่พงษ์สวัสดีค่ะ ชอบที่ติดเล่นนี่แหละอย่าเปลี่ยนเลย ชาวาดกด ใจหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ แอลปิง อย่าเปลี่ยนตัวเองเพราะใครเลย ภาพวาดก็เป็นของภาพวาดเนี่ยแหละ แต่ว่าถ้าใครติชม ภาพวาดก็ ถ้ามันทำให้ภาพวาดเป็นคนที่ดีขึ้นอะภาพวาดก็เปลี่ยนนะ ดีแล้วที่ติ แต่อย่าด่า เดี๋ยวด่ากลับ หยอก ก็ใจดีแต่ไม่ได้ใจดีขนาดนั้น ล้อเล่นล้อเล่นไม่ด่าหรอก แต่ถ้าพูดถึงจานัว เจอหน่อย หยอก หยอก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  ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น โอ้ยชีวิต แค่ทาทำนู่นทำนี่ก็เหนื่อยแล้ว ไม่มีเวลา ไม่ได้มีเวลาไอ้นี่ใครหรอก อุ๊ย ถ้าหัวใจมันไปสุดที่เลขเลขเท่าไหร่อ่ะ แคปให้ภาพวาดหน่อยได้ปะ ไม่ทันละ มันหายไปละ <laughs> แต่อีกอย่างหนึ่งภาพวาดก็จะขอบคุณนะ อีกรอบ ถ้าพี่แน็กผ่านมาเห็นก็ ถ้าถามว่าภาพวาดมีฐานแฟนคลับอยู่แล้วไหม มีระดับหนึ่งนิดเดียว แต่ว่า ที่ทุกคนหลังๆมีคนมาติดตามภาพวาดได้ก็เพราะพี่แน็ก อืม ช่วงแรกไม่ได้เอาแบบไม่ได้เอากระแสเลยนะ คือที่ออกมาหยอกออกมาขำๆหรือพูดอะไรสนุกสนุกอะก็ ก็มีความเป็นภาพวาดเองด้วยแหละ เพราะว่าติดเล่น แล้วก็ คลั่งรักด้วยตอนนั้นอะมันก็เลยแบบ ความรักมันบังหมดหยอก มันก็เลยแบบว่า ล้อเล่นนะล้อเล่น ก็เลยเล่นเยอะไปนิดนึง พูดเล่นอย่าไปซีเรียส อ่ะ แล้วก็ โอ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ อ่ะวันนี้มาปิดท้ายคำถามสุดท้าย คือมันเป็นคำถามที่ทุกคนถามกันนานแล้วนะว่า ทำไมถึงชอบพี่แน็ก เธอชอบแบบไหน ชอบแบบพี่น้องอาจจะใช่น้าหลานอาจจะใช่ ขอตอบแบบมุมมุมอะคุณน้าตอบตอบแบบคุณน้ากับภาพวาดแล้วกันนะคุณหลานอะ ก็ อย่าโยงเป็นเรื่องอื่นนะก็คือ ถ้าถามว่าถ้าว่าชอบชอบอะไรในตัวพี่แน็ก ชอบตัวเองเนี่ยแหละ ชอบตัวเองเวลา คุยกับพี่แน็ก คุยแบบ ไม่ได้ อย่างงู้นแบบอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่ภาพว่ารู้สึกว่าจริงๆอ่ะภาพว่าเป็นคนที่แบบ นิสัยเด็กเด็กอันนี้ไอ้นี่ได้นะ อัดได้นะคือภาพว่าเป็นคนที่นิสัยเด็กมาก แล้วก็ จริงๆภาพว่าเป็นคนนิสัยเด็กเอาแต่ใจเพราะเป็นลูกคนเดียวมาก่อน พ่อแม่เลี้ยงมาแบบ spoil spoil นี่มันมีข้อดีแล้วก็ไม่ดีนะ แต่ว่ารวมๆแล้ว ไม่ผิดที่พ่อแม่จะ spoil เพราะ ลูกคนแรก เขาก็ต้องอยากจะให้ ถ้าภาพวาดมีลูกถ้าภาพวาดมีจานจานัวภาพวาดก็อยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้จานัวเหมือนกันก็ไม่แปลกที่ว่าเด็กจะโตมาแบบ เป็นอย่างนี้ เหมือนภาพวาดอะ แต่ว่า ก็เป็นเด็กอะนิสัยเด็กอะภาพวาดอะแต่ว่า ดันมีน้อง น้องชายน้องเพชรน้องไบร์ทนะคะ ไม่พอ มีน้องจานัวอีก ดังนั้น ทุกอย่างสถานการณ์ทุกอย่าง เปลี่ยนเป็นแม่ เป็นพี่คนโต ผลักดันทุกอย่างถามว่าภาพวาดที่บ้านคุณพ่อคุณแม่มีมีสตังค์อยู่แล้วไหมพอมีพอกิน ก็ คือ เรียกว่าไงอ่ะพอมีพอกินแล้วก็ คือไม่ต้องมานั่งนึกว่าพรุ่งนี้จะกินอะไร เท่านั้น เรียกว่าไงอ่ะ อืม ทุกอ่ะเอาวนวนกลับมาก่อน คือทุกอย่างผลักดันให้ภาพวาดอะโตแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก แล้วการที่ภาพวาดอยู่กับใครแล้วภาพวาดได้เป็นตัวเอง แล้วก็ได้เป็นเด็กอะได้อ้อน ได้งอแงงองแงงไม่ว่ากับใครก็ตามนะก็เลยแบบว่า เออก็รู้สึกดีอะ ใช่ปะ เพื่อนหรืออะไรก็ตามอะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วปะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วปะที่แบบว่า เรามีเพื่อน เราอยู่กับคนนี้เรารู้สึกดีแล้วจะอยากอยู่กับคนนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วในอนาคตมันจะไปทิศทางไหนก็ ปล่อยไปตามนั้นไม่ได้งอนทุกคนแต่ว่ามาพูดแบบมีสาระบ้างอะเข้าใจปะ แต่ว่าไอ้เรื่องอ้อนๆหรืออะไรเงี้ยภาพวาดเป็นกับทุกคนนะ ถ้าภาพวาด แบบ หมายถึงรักใครแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่แน็กยังไม่ได้รักนะ แล้วก็ยังไม่ได้ชอบ เข้าใจปะก็คือกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยคือต้องขัดไว้ก่อนอะคือคนอะชอบแบบพี่คิดเองเข้าใจปะ แล้วต้อง ก็ต้องดักไว้ก่อน คืออย่าแบบ อย่างนี้ได้ปะ <laughs> อ่ะคือกับเพื่อน เพื่อนผู้ชายอ้อนไหมไม่ค่อย เป็นคนห้าวๆ ไม่ค่อยอ้อนใครมากแต่เป็นคนอ้อนที่แบบว่าถ้าเป็นเพื่อนผู้หญิงอย่างเงี้ยจะเป็นคนที่ขี้อ้อนขี้หวงอะไรอย่างเงี้ย เออแค่นั้นแหละโอ๊ยเบื่อปะปิด live ละ มีอะไรจะพูดอีกไหมคะไม่มีก็จะไปแล้วเพราะเบื่อ อ่ะขอขายตัวเองอีกนิดนึงแล้วกันนะ ตอนนี้โสด <laughs> ไหนอาการมันเป็นยังไงสิ อ้อนด้อมหน่อย อ้อนเราบ้างสิเตง <laughs> ก็เตงไม่ได้อยู่ในใจเราอะยาก ซี แอล เอฟ ซี ไวมาก ในเรื่องการแคป ในเรื่องการอัดนะ สุดๆสุดๆโอเค ทุกคนอะอีกอย่างหนึ่งอะจิ้นกันได้แต่ว่าอย่าจิ้นเยอะเร่งเครื่องมากเดี๋ยวเครื่องพัง <laughs> ให้มันเป็นไปตามแบบไอ้นี่ไม่อย่าไปขิงใครเยอะ เอาให้มันพอดี คิดถึงไหมล่ะ ฮะ หายไปนี่ โอ๊ย พอละ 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 อ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ภาพวาดก็ เป็นคนที่ ให้คติตัวเองตลอดนะว่า อย่า อย่าหวัง แล้วจะได้ไม่ผิดหวัง ในอนาคตไม่รู้ว่าใครเป็นไง ทุกอย่างมันจะออกมาเป็นยังไง เปิดตัวอะไรล่ะ ยังไม่ได้ลงรูปคู่เลย แล้วก็ยังไม่ได้ คืออย่า อย่าเร่งเครื่อง นี่ นี่ หนูกำลังเร่งเครื่องนะคะ หนูอย่าเร่งเครื่องนะคะ เดี๋ยวพังนะ เดี๋ยวเจาะเรือเองเลย เร่งมากอะ เร่งมาก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อ่ะไปแล้วเบื่อ เบื่อทุกคนอะ ขอดูรูปหน่อย อ่ะเอานี้ไปแล้วกัน อ่ะเตรียมแคปไปดิ เตรียมแคปไปดิ เอาเรื่องนี้ไป รักนะ ไปละ เบื่อ บาย เบื่อ คุณออฟซ่าขอบคุณนะคะ บาย บาย อย่าอยาก live ผมมา live เอง <laughs> บาย บาย อ้าวเพิ่งมา มาช้า กดใจส้มยัง มัน มันจะเตือนปะ หน้าโกะปะทะเลนอะ ทำหน้าไงดี ไปละไปละบาย เฮ้ย ขอ ขอด้อมหยอกก่อนลง ขอพลังด้อมหยอกหน่อยเร็ว จะแคป คือชอบเล่นอะไรติงตองเนาะ ด้อมหยอก ขอ ขอคำว่าหยอกหยอกหน่อย แล้วเดี๋ยวไอ้นี่ละ จะแคปไม่ใช่อะไรหรอก หยอกหยอกหยอก คือติงตองปะ โอเค ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ จุบทั้งวันพี่แน็ก ใช่ปะ เขาก็ทำคอนเทนต์เอออย่าไปคิดเยอะ เอาแคปไม่ทันอ่ะอ่ะไปไปไป ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะเอามาแล้วนี่นะแป๊บนึงนะขอแคปก่อน <laughs> ทำหน้าตลกวะ ถึงถึงพันแล้วไปละ <laughs> มันโดนทำได้นะพอดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถึงพันแล้วนี่ปะปะมาหนึ่งสองสาม อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวัสดีนะคะไปไปแล้วนะไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกัน